และมาตรการที่บอกว่าเรื่องของ E-Receipt เนี่ยนะครับปรากฏว่าล่าสุดนั้นตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยก็ดูจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันแล้วล่ะครับ นายรัชตะ สุทธาพัฒธานนท์นะครับผู้อำนวยการใหญ่อาวุโสกลุ่มบริหารสินค้า Specialty ของบริษัท เดอะมอลล์ กรุ๊ป จำกัดเนี่ยนะครับเอาบอกว่าตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยมีสัญญาณขยายตัวดีนะครับเมื่อเทียบกับช่วงในปีที่แล้วน่าจะโตประมาณ 10-15% ครับปัจจัยบวกก็มาจากการจับจ่ายใช้สอยสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กคือซื้อไปเป็นของขวัญปีใหม่นะฮะประกอบกับมาตรการของรัฐบาลล่าสุดที่เรียกว่า E-Receipt ของรัฐบาลที่จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึง 15 กุมภาพันธ์ปีหน้าก็กลายเป็น 2 ปัจจัยบวกกระตุ้นการซื้อสินค้าของประชาชนให้ซื้อง่ายตัดสินใจเร็วขึ้นส่วนคนที่กำลังจะซื้อสินค้าปีนี้ก็จะชะลอซื้อออกไปเป็นต้นปีหน้าเพื่อรับสิทธิประโยชน์ดังกล่าวนะครับ เดอะมอลล์กรุ๊ปเองเขาก็จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าในช่วงส่งท้ายปีและเปิดให้ประชาชนที่ต้องการใช้สิทธิ์ตามมาตรการ E-Receipt เนี่ยนะฮะสามารถวางเงินจองสิทธิ์ซื้อสินค้าไว้ก่อนก็ได้นะครับพบว่าประชาชนจำนวนมากเลือกวิธีนี้ฮะคือจองซื้อล่วงหน้าเพื่อรับสิทธิ์ E-Receipt กว่า 50% ของยอดขายภายในงานนะครับสำหรับทิศทางตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าปีหน้านี่นะฮะคาดว่าน่าจะโตต่อเนื่องโดยเฉพาะกลุ่มทำความเย็นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์ตู้เย็นคาดว่าจะโตถึง 30% เพราะว่าสภาพอากาศที่ปีหน้าก็จะร้อนจัดต่อนะครับและอัตราเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะฮะก็เป็นการกระตุ้นให้ผู้บริโภคนั้นหันมาใช้เครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์รุ่นใหม่ๆที่เป็นการประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ